พ่อเอสเผยความน่ารักลูกสาวน้องวาเลนติน่าอายุครบ1 ขวบกลายเป็นซุปตาตัวน้อยอีกหนึ่งคนของวงการสำหรับน้องวาเลนติน่าลูกสาวสุดน่ารักของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์กับภรรยาสาวชาวต่างชาติคริสติน่าซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อเอสก็ได้ออกมาอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่บ่อยๆล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณพ่อเอสก็ได้ออกมาเผยภาพเซตใหม่ของลูกสาวน้องวาเลนติน่าอายุครบ1 ขวบเต็มพัฒนาการน่ารักน่าเอ็นดูสมวัยสุดๆเลยทีเดียวซึ่งหลังจากที่พ่อเอสได้โพสต์ภาพออกไปเหล่าแฟนคลับก็แห่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรกันเพียบเลยทีเดียวเด็กอะไรก็ไม่รู้เนาะยิ่งโตก็ยิ่งน่ารักแถมยังสวยมากๆอีกด้วยได้คุณพ่อคุณแม่มาเต็มๆเลยทีเดียวหลงไม่ไหวแล้วค่ะโดยเฉพาะคุณพ่อที่ดูจะหลงลูกสาวคนนี้หนักมากเชื่อว่าอีกไม่นานถ้าเสร็จงานจากเมืองไทยแล้วคุณพ่อคงจะบินไปหาทันทีเลยจะไม่ให้หลงยังไงไหวเนอะลูกสาวออกจะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ